สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับผมก็ จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชม ชุดตัวอย่างนะครับที่ผมได้ประกอบขึ้นมานะครับก็คือที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับ ก็คือชุด Magnetic Contactor นะครับ ที่ผมประกอบชุดนี้ขึ้นมาก็คือเป็น ลักษณะเราใช้ Magnetic Contactor นะครับมา แปลงเป็น ATS นะครับอุปกรณ์นะครับสลับไฟสองแหล่งจ่ายอัตโนมัตินะครับ ชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่เต็มระบบเลยนะครับชุดเต็มระบบก็คือ ข้อดีของชุดนี้นะครับข้อดีของชุดนี้ก็คือสมมติว่าเราจะเอาไป สลับไฟนะครับสองแหล่งจ่ายนะครับ ระหว่างมิเตอร์ ที โอ ยู กับมิเตอร์ไฟของปกตินะครับระหว่างบ้านสองหลังนะครับ เอามาสลับไฟใช้กันนะครับ ในบางครั้งนะครับ ชุด นะครับ ATS นะครับที่ทำการสลับกันนะครับ ไฟนะครับไฟ ระหว่างสองหลังบ้านสองหลังอย่างนี้นะครับต้องเป็นไฟที่เป็นไฟเฟสเดียวกันนะครับเป็นไฟเฟสเดียวกันถึงจะใช้ได้นะครับ แต่ว่าข้อดีของชุดนี้ก็คือ บ้านหลังที่หนึ่งกับบ้านหลังที่สองนะครับสมมติว่าบ้านหลังที่หนึ่งนะครับ ใช้ไฟเฟสที่หนึ่งเฟส R นะครับเฟสที่หนึ่งแล้วก็บ้านหลังที่สองใช้ไฟ มิเตอร์ ที โอ ยู นะครับมาต่อเข้าก็คือเฟสที่สามอย่างนี้นะครับ เราสามารถเอามาต่อเข้านะครับชุด อุปกรณ์ชุดนี้ได้นะครับผมนะครับ แม้จะเป็นไฟคนละเฟสก็สามารถใช้ได้นะครับก็คือชุดนี้เป็นชุดที่เต็มระบบเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีตัว timer delay นะครับ สองตัวนี้นะครับ มาหน่วงเวลานะครับนะครับทั้งแหล่งจ่ายที่หนึ่งและแหล่งจ่ายที่สองนะครับมีการหน่วงเวลาและก็มี วงจร safety นะครับไม่ให้ ไฟสองเฟสนะครับ มาชนกันนะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับสมมติว่า ชุดนี้เป็นไฟของการไฟฟ้านะครับอีกชุดหนึ่งเป็นไฟของโซลาร์เซลล์นะครับหรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเครื่องปั่นไฟอะไรอย่างนี้นะครับก็คือใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็คือให้เพื่อนๆมารับชมตัวอย่างกันก่อนนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปมีโอกาสผมก็จะ ทำเป็นรูปวงจรลายวงจรนะครับแล้วก็ พาเพื่อนๆรับชมนะครับกันปลายสายทีละเส้นนะครับเพราะว่าถ้าต่อเข้าอุปกรณ์ตัวจริงอย่างนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับก็คือ สายมันจะเยอะมากนะครับ นะครับสายมันจะเยอะมากแล้วก็อาจจะดูงงๆนิดหนึ่งผมจะทำเป็นรูปภาพดีกว่านะครับให้เพื่อนๆที่ ไม่ ไม่เข้าใจอย่างนี้ครับมันก็จะดูดูง่ายนะครับดูง่าย เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับผม อันนี้ผมสมมติว่าชุดนี้นะครับเป็นแหล่งจ่ายที่หนึ่งเป็นไฟของการไฟฟ้านะครับแล้วก็ชุดที่สองเป็นไฟ เครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟหรือไฟโซลาร์เซลล์อย่างนี้นะครับ ผม ทำการ on นะครับ main breaker ทั้งสอง สองชุดขึ้นเลยนะครับ Timer relay ก็จะหน่วงเวลานะครับหน่วงเวลานะครับ อ่าอันนี้ก็คือ ไฟของการไฟฟ้านะครับทำงานอยู่นะครับไฟของการไฟฟ้าทำงานอยู่นะครับ อ่า ต่อมาสมมติว่าไฟของการไฟฟ้าดับเหรอครับ อ่าผมอันนี้สมมติว่าไฟดับผมก็จะ main breaker ลงเลยนะครับ อ่าไฟของการไฟฟ้าดับ อันนี้นะครับ timer relay นะครับก็จะหน่วงเวลา อ่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับนิดหนึ่งก็คือตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ อาจจะตั้งไว้ห้าวิสิบวิอย่างนี้นะครับผมนะครับก็คือไม่ให้มันสลับทำงานแบบ กระทันหันนะครับเราก็มีการหน่วงเวลานะครับถ้าเป็นไฟคนละเฟสอย่างนี้นะครับก็ให้หน่วงเวลาก็มีความปลอดภัยมากกว่านะครับอย่างนี้นะครับ สลับมาไฟ โซลาร์เซลล์แล้วนะครับแล้วสมมติว่าไฟของการไฟฟ้ามาปกติ อ่านะครับ ไฟโซลาร์เซลล์ก็จะดับไปนะครับแล้วก็ไฟของการไฟฟ้ามานะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วก็จริงแต่ก็จะมีการหน่วงเวลานะครับตามที่เราตั้ง timer ไว้เหมือนกันนะครับ มีการหน่วงเวลาไว้เหมือนกันนะครับนี่นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับก็ จะสลับการทำงานอัตโนมัตินะครับก็คืออยู่ที่ อยู่ที่เราเอาไปใช้งานนะครับก็คือชุดทางด้านซ้ายมือชุดนี้นะครับก็คือจะเป็นชุดไฟหลักเสมอ นะครับชุดไฟหลักเสมอ บางท่าน เอาไปต่อใช้งานอย่างนี้นะครับอาจจะเอาชุดนี้เป็นชุดของโซลาร์เซลล์ นะครับชุดของโซลาร์เซลล์ก็ได้หรือว่า ชุดที่สองก็เป็นไฟของการไฟฟ้าอย่างนี้นะครับ ก็คือแล้วแต่เราจะเอาไปใช้งานนะครับแต่ว่าชุดซ้ายมือก็คือจะเป็นชุดไฟ main หลักเสมอนะครับ อันนี้นะครับก็คือ พาเพื่อนๆมารับชมตัวอย่างกันก่อนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะต่อกับอุปกรณ์ตัวจริงอย่างเช่นในคลิปต่อไปผมก็จะพาเพื่อนๆต่อเป็นลายวงจรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเตรียมอุปกรณ์ได้ตามนี้นะครับก็คือจะมี main breaker สองชุดนะครับ magnetic สองชุดนะครับตัวรีเลย์นะครับรีเลย์ก็เป็นคอยสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับคอยสองร้อยยี่สิบโวลต์สามตัวนะครับ รีเลย์นะครับสามตัวแล้วก็ timer relay สองตัว อันนี้ pilot lamp ผมก็แสดงสถานะว่าเป็นโหลดของเราโหลดที่เราใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็รอรับชมนะครับผมในคลิปต่อไปนะครับ